ผู้ถามถามว่า ผมอยู่บ้านเปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังนั้นนอนฟัง อย่างนี้จะเกิดโทษหรือเปล่าครับ หลวงพ่อตอบว่า เกิดแน่ มีโทษมหันต์เลย ถ้าฟังเรื่อยๆไปจนกระทั่งตาย จะไม่รู้จักนรกเป็นยังไง เลยกลายเป็นคนโง่เง่าเต่าตุ่น นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จะไม่รู้จักเลยขาดความฉลาดในเรื่องนี้ ถ้าไม่โง่ลงข้างล่างก็ยอมครับ อ้าวเหรอ ชอบโง่เหรอ ใช้ได้ใช้ได้ คือว่าฟังเสียงฉัน แต่อย่าลืมว่านั่นเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่งนอนยืนเดินเขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังเทปไม่ทันจบก็หลับไป เทปก็ว่าไปตามเรื่องตามราว นั่นแหละจิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญมันจะหลับไม่ได้ ถ้าเกิดความเพลิดเพลินจิตจะสบายเรื่อยไป พอถึงฌานปั๊บตัดหลับเลย อันนี้มีประโยชน์ใหญ่ ผู้ถาม แล้วบังเอิญตอนนั้นต้องเข้าห้องส้วม เลยไปฟังต่อในส้วม ตอนนี้จะบาปไหมครับ หลวงพ่อ อาจารย์เอาอะไรฟัง เอาหูฟังหรือเอาทวารฟัง เอาหูครับ เอาหูฟังไม่เป็นไร ผู้ถาม แหม ถ้าคนช่างคิดก็คิดจริงๆนะ เวลาปล่อยอึก็กลัวกลิ่นจะเหม็นออกมารบกวน หลวงพ่อไม่เป็นไร ผู้ถาม หลวงพ่ออโหสิเลยนะ หลวงพ่อ ไม่ใช่อโหสิ การปวดอุจจาระปัสสาวะนี่ไม่มีใครต้องการ แต่มันปวดตามเรื่องตามราวของมันใช่ไหม แต่ในขณะนั้นจิตยังเป็นกุศลอยู่พอใจในธรรมะ ยังเป็นบุญอยู่เท่าเดิม ไอ้เรื่องนี้เมื่อฉันเจริญกรรมฐานใหม่ๆ รุ่นพี่บอกว่า เวลาที่ถ่ายปัสสาวะก็ดี ถ่ายอุจจาระก็ดี อย่าภาวนานะ บาป พอไปถามหลวงพ่อปานท่านบอกว่า แกไปเชื่อไอ้ควาย ภาวนานี่จิตเป็นกุศล ท่านเลยถามว่า เวลาท้องถ่ายแล้วตายเวลานั้นจะว่ายังไงพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามใช่ไหม การภาวนามันอยู่ที่จิต ไอ้ตัวภาวนาไม่ได้อยู่ที่ส้วม ทำได้ตลอดเวลาอย่าให้มันขาด อันนี้ดีมาก ถ้าทางที่ดีก็ควรจะมีสายสะพาย พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแบบอย่าง ท่านสะพายเวลาท่านจะเดินเล่น ท่านเดินเล่นหนึ่งชั่วโมง ฟังเทปสองหน้า ถ้าจะเดินเล่นสองชั่วโมง ก็ฟังสี่หน้า เวลาท่านบรรทม ท่านจะฟังจนหลับ ท่านทำเป็นปกติเลย ผู้ถาม ท่านสนพระทัยด้วยหรือครับ หลวงพ่อ เรื่องนี้หนักมาก เรื่องกรรมฐานนี่นะ อย่าว่าแต่สนพระทัยเฉยๆไม่ได้ เข้าฌานออกฌานได้ตามเวลา เก่งมาก ฉันไม่กล้าปะทะกับท่านนะ ผู้ถาม เห็นท่านมีภาระยุ่งกับทางโลกหนัก หลวงพ่อ อันนี้แหละ เราจะเห็นว่าท่านน่ะมีเวลาน้อย และความเข้าใจในธรรมะนี่ลึกซึ้งมากเหลือเกิน ละเอียดละออมาก ฉันนึกสงสัยเหมือนกันว่าท่านเอาเวลาไหนไปวิจัยธรรมะ เพราะวันทั้งวันท่านเกือบไม่มีเวลาว่าง ถึงเวลาสองยาม ท่านจะทรงเซ็นหนังสือ ถ้าไม่มีแขกนะ บางทีก็มีงานเลี้ยงจนถึงตีหนึ่ง ถึงตีหนึ่งท่านก็เริ่มเซ็นหนังสือ ถึงตีสองท่านก็เริ่มฟังเทปแล้ว ท่านทำกรรมฐานหรือฟังเทปตอนตีสอง เวลาแน่นอนของท่าน หลวงพ่อ ฉันเคยเทศมาตั้งเยอะ คำถามด้านธรรมะไม่ละเอียดเหมือนพระเจ้าอยู่หัว รู้สึกว่าต้องระวังมากเวลาคุยกับท่านด้านธรรมะ ต้องระวังหนักจริงๆ และต้องฟังทุกคำไม่พลาด บางทีก็ถามยาว ก็ต้องพยายามฟังทุกคำ เรื่องธรรมะนี่พลาดหน่อยเราเจ๊งเลย บางทีถามเรื่องเดียวสามรอบก็มี แล้วสำนวนจะไม่ซ้ำกันเลย สำนวนนี่สำคัญมาก ต้องฟังทุกคำ ผู้ถาม เคยฟังเทปตอนหนึ่งที่หลวงพ่อบันทึกถวายในเรื่องบารมีสิบที่พระองค์ทรงถามเรื่องจาคะ หลวงพ่อ ท่านถามว่าจาคะตัวเดียวไปนิพพานได้ไหม ชักอึ้งเลยเรา เราไม่เคยเจอตำราเลย ก็ต้องนั่งนึกเข้าเครื่องเตรียมบันทึกเทปแล้ว แต่ยังไม่เปิดสวิตช์ไฟ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าคำว่าจาคะแปลว่าเสียสละ ถ้าเสียสละแสดงว่ายังขี้ตืดอยู่มาก ผู้ถาม เป็นยังไงครับ หลวงพ่อ ขี้เหนียวน่ะ ดึงไม่ค่อยออก ต้องตัดสินใจอย่างหนัก ถ้าให้ต้องให้ในเกณฑ์ของบารมีต้น ถ้าบารมีต้น เขาจะให้แบบเสียสละ ต้องดึงใจหน่อย เอ้า ให้มันหน่อย แต่ความจริงเสียดายนิดๆ ถ้าหากว่าอุปบารมี ความเข้มข้นมันขึ้นมาแล้ว ก็ใช้คำว่าสละ ตัดตัวเสียออก สละเพื่อตัดโลภะในจิตของเราออก ถ้าเป็นปรมัตถบารมี ก็ละเลยตัดตัวสอออก เหลือละ คือเราไม่ติดในวัตถุทั้งหลาย ตายแล้วเราเอาไปไม่ได้ ไม่ติดในร่างกายเราด้วย ไม่ติดในร่างกายคนอื่นด้วย ไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายด้วย ในมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านจะลงท้ายไว้ว่า จงอย่าสนใจกายภายใน คือกายของเรา จงอย่าสนใจกายภายนอก คือกายคนอื่น จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด นี่ทุกข้อในมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านสอนถึงนิพพานหมด ถ้าเป็นปรมัตถบารมี ก็ละได้ ถ้าถึงละเฉยๆ ก็ถึงนิพพานได้ ที่ท่านถามมานี่นักเทศน์ไม่เคยถาม เคยเจอไหมอาจารย์ ผู้ถาม ไม่เลยครับ พอฟังเทปยังสะดุ้งเลยครับ คิดว่าเราสองคนคงโมเมโมมะ หลวงพ่อ โมเมโมมะก็ไม่แน่นะ ผู้ถามเป็นยังไงครับ หลวงพ่อ มองดูกันเทศ เขาติดเท่าไหร่หว่า อ้อ ยายคนนี้ติดมาก เทศยาวหน่อย ติดน้อย เทศสั้นนิดนึง อย่างนั้นเขาเรียกว่า คนฟังไปสวรรค์ คนเทศไปนรก อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ ก็คือว่าเกิดโลภะเทศแลกสตางค์ไงล่ะ